ปรากฏอบจบอกว่าเขากลัวครับ เพราะพอไปตีความว่าเป็นภารกิจสังคมสงเคราะห์แล้วไปดูนิยามของสังคมสงเคราะห์เนี่ยสังคมสงเคราะห์อาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นบริการที่ต้องจัดให้เฉพาะกลุ่มคนรายได้น้อย ดังนั้นถ้าอบจจัดรถรับส่งนักเรียนและรับนักเรียนทุกคนขึ้นมาเกิดนักเรียนคนหนึ่งเข้ามาขึ้นมาแล้วไม่ได้มาจากครอบครัวรายได้น้อย จะถูกตีความว่าทำเกินเลยภารกิจสังคมสงเคราะห์ไหมจะถูกสตงเล่นงานไหม นะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหานี้โดยการใช้กลไกสภากลไกกรรมาธิการเชิญทุกหน่วยงานมาคุยกันเชิญท้องถิ่นมาเชิญมหาดไทยมาเชิญสตงเป็นสักขีพยานด้วยแล้วก็บอกว่าเราเอากฎหมายมากางดูมันเขียนชัดว่าอบจมีอำนาจสนับสนุนการจัดการศึกษาทำไมท้องถิ่นยังต้องกลัวอยู่ ปรากฏว่า ก็ต้องขอบคุณตัวแทนกระทรวงมหาดไทยวันนั้นเขาก็รับเรื่องไปเขาก็ยังไม่กล้ารับปากในที่ประชุมนะแต่เขารับเรื่องไปหนึ่งเดือนถัดมาส่งหนังสือเวียนกลับมาที่กรรมาธิการบอกว่าทำได้ ให้กับนักเรียนทุกคนไม่ว่าจะรายได้เท่าไหร่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเรียนโรงเรียนท้องถิ่นหรือว่าโรงเรียนสกทในพื้นที่นั้นทำได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่เราแก้ไขไปได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องดอกจันไว้นิดหนึ่งว่ามาถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหนังสือเวียนแล้วหรือยังนะครับเราส่งกลับมาให้กรรมาธิการผมส่งต่อให้ท้องถิ่นแต่ไม่รู้ว่าหนังสือทางการเนี่ยที่ส่งให้กับท้องถิ่นให้เขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาแล้วหรือยัง แต่อันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรสะท้อนให้เห็นว่าเรามีรัฐที่ ที่ในบางมิติเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาของประเทศ เพราะมันเป็นสิ่งที่กฎหมายอนุญาตให้ทำตั้งแต่ปีหกสองแต่เราใช้เวลากันมาเจ็ดปีครับภายใต้สภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลจนทำให้อบจหลายแห่งที่ความจริงเขาพร้อมจะลงทุนงบประมาณในการสนับสนุนรถรับส่งโรงเรียน ไม่กล้าทำนะครับดังนั้นอันนี้เลยสำคัญว่านอกจากมาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ย คุณต้องปลดล็อกให้ผู้บริหารท้องถิ่นนั้นมีอำนาจเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งพูดอย่างกทมเรามีผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งแล้วแต่ปัจจุบันหลายๆอย่างที่ต้องแก้ไขปัญหาในพื้นที่เนี่ยผู้ว่ากทมก็ดำเนินการเองไม่ได้นะครับ อย่างเราพูดถึงปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับเราเห็นผู้ว่ากทมเมื่อวันก่อนมีทีมไปตรวจเรื่องของควันดำแต่พอจะเข้าไปจับแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีอำนาจก็กลายเป็นว่าไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายตรงนี้ได้เต็มที่นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องระบบขนส่งสาธารณะเพื่อจะแก้ปัญหารถติดผู้ว่ากทมก็ทำได้แค่เรื่องของป้ายรถเมล์จะออกแบบเส้นทางว่ารถเมล์คันไหนจะวิ่งเส้นไหนเนี่ยก็ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้นะครับดังนั้นต้องปลดล็อกเรื่องอำนาจด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือแม้จะมีอำนาจแล้วถ้าไม่มีเงินไม่มีงบประมาณไม่มีเงินก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตัวสัดส่วนรายได้นะครับที่กระจายให้ท้องถิ่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะไม่โตไปตามแผนนะครับ เราเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นถ้าเอานิยามตามที่คำนวณในหน้านี้นะครับคือต้องการให้ไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราบอกว่าต้องไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ตอนนี้ยังค้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าถ้าอธิบายเห็นภาพคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวเลขอาจจะต่างนิดนึงแต่ว่าเป็นหลักการเดียวกัน ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจ่ายเงินภาษี หนึ่งร้อย บาท ถ้าคุณอยู่ที่ญี่ปุ่น หนึ่งร้อย เยนเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งวิ่งไปที่ส่วนกลาง อีกครึ่งหนึ่งวิ่งไปที่ท้องถิ่นแบ่งกันทั่วประเทศ แต่ถ้าคุณอยู่ไทยคุณจ่ายเงินภาษีร้อยบาท ประมาณ แปดสิบ บาทวิ่งไปที่ส่วนกลางเหลือแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นที่กระจายไปให้กับท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับดังนั้นนอกจากการปลดล็อกอำนาจแล้วคุณต้องปลดล็อกเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พรรคประชาชนเราต้องการเข้าไปผลักดันทำให้สัดส่วนรายได้ที่ท้องถิ่นได้นั้นเพิ่มขึ้นทำให้งบประมาณที่แต่ละท้องถิ่นมีในการพัฒนาจังหวัดนั้นมีเพิ่มขึ้นตามมาเช่นกัน